วันนี้หนูจะได้ทานเค้กกัน
อีกแล้ว
จาก Bow Cake นะคะ วันนี้ที่เอาเข้ามามีเหตุผลค่ะ
เบ ลเค้กนะคะ
ขอบคุณค่ะน้องนัท
ขอบคุณลูกนะ
วันเกิดใครเดาสิ ฮะวันเกิดน้องหนึ่งเหรอวันนี้
ฮะ ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เขาเกิดไปแล้วจำไม่ได้
ครูกองผ่านไปแล้ว ไม่ใช่ ถ้าครูรักเราต้องเข้ามาสิคะ
ถ้าคุณรักก็ต้องมา
วันนี้วันเกิดน้องสองค่ะ ฝากเค้ก
น้องสาวก็เลยมาเซอร์ไพรส์เพื่อนๆวันนี้
ไง
ทะเลาะเล่น
เซอร์ไพรส์ยังไงล่ะส่งโทรจิตเข้ามา
วันเกิดทั้งสอง
วันเกิดน้องสองนะคะ
ก็ด้วยความที่โบเค้กเนี่ยเขาก็จะแบบสปอนเซอร์ให้
ใช่แล้วให้โบเค้ก
แต่ยังไม่รู้ว่าใคร
น้องสอง
ทุกๆคนที่เข้าประกวดนะคะคุณครูด้วยอะไรด้วยและโบเค้กสนับสนุนนะคะ
อย่าลืมอ่านให้ด้วยนะคะลูก ใช่ค่ะลูกก็เดี๋ยว ตอนเลิกก็เดี๋ยวค่อยไปทานกันนะคะแล้วก็แต่ยังไงก็ตามร้องเพลง Happy Birthday ให้น้องสองกันก่อนดีกว่า
แล้วร้องให้แต่เค้กเรากิน
เพราะเพราะเลย ใช่
ปะแฮป
น้องสองฟังนะคะ
แฮป
3 4
แฮปแฮป
เดี๋ยวให้เพื่อนๆทีละคนพูดอะไรถึงสองหน่อย
สั้นๆสั้นๆ
สั้นๆทีละคนเลย
ก็
3 คำ
อวยพร
สามคำสามคำ
ขอบคุณนะ
สามขั้นแล้วครับสามคำแล้วครับ
3,000ให้เลยแล้วกัน
ขอให้รวย
น้องแบงค์
ขอให้ สุขภาพแข็งแรงครับ
มันเกิน3นะ
ก็ได้นะเอาแล้วแต่
แข็งแรงนะครับ
อ่ะ น้องลูกตั้มลูกตั้มลูกตั้ม
จริงอาวุโสสุดนะเนี่ย
สามคำเลยเหรอ
3 คำ3 คำ
มันเยอะไปหรือน้อยไป
สุขสันต์เกิด
สุขสันต์เกิดโอเคน้องชอบลูก
เฮงเฮงเฮง
น้องแบงค์น้องบอส
พี่บอส
ร่ำรวยเงินทอง คำเดียวเองโห
บอกกันเลย
ขอคำเดียวครับ
รวย
พี่น้อง
เงินทองอย่างนี้
โอเค
เอาได้หมดได้หมด
เอา
บอกว่า HBD ค่ะ
HBD
HBD ฉันก็ว่าอะไร HBD ไม่ใช่ HIV
ขอให้ รวย
ใครมา
สุขเยอะเยอะ
ดิบเนาะ
มีความสุข
Happy Birthday to you
ดีมาก
เอ้ ยแน่นะ
โอเค อ่ะสามคำ
ไฮยีน่ากลางครับ
อ่ะ
นี่คืออะไร นี่แก
หล่อรวยเฮง
ฮะ
เขาขอสามคำจากคุณครูลูก
ตามคำจากครู
โหยมันเกินอ่ะ
สามคำ
เออ
หล่อรวยเฮง
เอาว่าเหมือนเดิมเลย
เอา
เอาเหรอ
เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
ไม่หล่อรวยเฮงเหรอ
เราเลยเอง
เอาแล้วจะไปเอาเหมือนเขาทำไมวะ
ก็ทำไมวะ มีกัน
อะไรดีวะ อ่ะจะเลิศพร
ของ
กลับมานะ
Happy Birthday to
Birthday to you
โอเค งั้นเค้กเดี๋ยวเราเลิกจากคลาสนี้เราไปทานกันนะคะ
ไปเดี๋ยวไปกันก่อนนะเดี๋ยว
แกก็เดี๋ยวเราไป
งั้นเดี๋ยวคุณครูฝากป้ายไปด้วยได้ไหมคะลูก
ฝาก bow cake ด้วยนะคะ
ฝากป้ายไปด้วย
ตักเค้ก
ผมไม่รีบครับ
นี่ค่ะลูก
เหมือนวันเกิดผมเลยแบบนี้เลย
ผมไม่รีบครับ
สุดยอดเลย นี่เป็นเค้กจากไหนครับ bow cake โอ้โห
ที่ไหนนะคะ
bow cake
อ่านป้ายครับครูครับ
อะไรนะ เบอร์จากร้าน bow cake นะครับ เบอร์ 029101017 นะครับ อีกครั้งหนึ่ง 029101017 โทรเข้าไปได้เลยครับสำหรับจะสั่งเค้กครับในเนื่องโอกาสวันเกิด แล้วก็ครบรอบต่างๆนะฮะ
โอกาส มันต้องเลือกในโอกาสไหมล่ะ
มีตั้ง 15 สาขาครับ
ว่าไปค่ะ
เช่น ตลาดบองมาเช่ สีลมซอยละลายซับ ลาวิลล่าอารี เซ็นทรัลลาดพร้าว เซ็นทรัลพระราม2เซ็นทรัลปิ่นเกล้า แล้วก็เดอะมอลล์บางกะปิ บางคนไปดูรายละเอียดได้เลยครับที่เว็บไซต์ www.facebook.com/bowcake BOWCAKE ครับ
ค่ะ แล้วบอกได้เลยนะคะ ถ้าเกิดของเขาไม่ดีจริง เขาไม่อยู่ได้นานขนาดนี้ค่ะ
ครับ
เปิดมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1998
เป็นปีที่ครูก้องเกิดพอดี
ไม่ใช่เหรอ?